9941 นะคะ 9941 คุณพี่สำหรับรุ่นนี้ค่ะ ฐานกระเป๋าของเขาค่ะ หน้ากว้างอยู่ที่ 10 นิ้วครึ่งค่ะสำหรับใบนี้ 10 นิ้วครึ่ง ความสูงค่ะอยู่ที่ 6.5 และความหนาอยู่ที่ 3.2 นิ้วค่ะ ความหนาเริ่มต้นที่ 3.2 สำหรับใบนี้เป็นงาน cross body ฝาปิดนะคะ งานสายคู่ตัวค่ะ เป็นงานสาย นี่ถอดไม่ได้นะคะ แล้วก็เป็นงานปรับสั้นยาวด้วยตัวเลื่อน ฝากระเป๋าค่ะเป็นงานฝากระดุมแม่เหล็กนะคะ เปิดปิดด้วยกระดุมแม่เหล็ก 2 จุด ด้านในซับด้วยงานหนังวัวแท้ทั้งแผ่นค่ะ ด้านในเปิดออกมาจะเป็นงาน2ลอน วันนี้จะมีซิปปิดให้ทั้งคู่ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะสำหรับช่องด้านหน้าคุณพี่สามารถใส่โทรศัพท์มือถือ 2 เครื่องพร้อมกันได้ หรือโทรศัพท์มือถือบวก power bank นะคะ แบตเตอรี่สำรองบวกสายชาร์จได้เลยนะคะสำหรับช่องด้านหน้าเนี่ยกัญญาทำความหนาให้เป็นพิเศษคือประมาณ2เซนติเมตรเพราะฉะนั้นช่องด้านหน้าเนี่ยคุณพี่สามารถใช้งานได้จริงจัง มันไม่ใช่ช่องแบบบางๆแคบๆที่แบบใส่อะไรลงไปปุ๊บกระเป๋าตึงเลยเสียทรงนะคะ ตัวนี้คือช่องกัญญาทำเผื่อเอาไว้ให้แล้วเรียบร้อย ช่องที่ 2 เปิดปิดด้วยซิปเช่นเดียวกันค่ะ เป็นช่องใช้งานหลักนะคะ ด้านในมี pocket ให้เรียบร้อย มีซิปพนังหลังให้เรียบร้อย ผ้าซับในเป็นงานผ้าพรีเมียมนะคะ ทั้งใบทุกจุดนะคะ ทุกช่องใช้งานกัญญาบุผ้าซับในพรีเมียมไว้ให้สำหรับช่องใช้งานคุณพี่ช่องใช้งานหลักตัวนี้เนี่ยสามารถใส่กระเป๋าตังยาวได้ด้วยนะคะ ใส่แล้วไม่บีบไม่รัดไม่ตึงเนาะ คุณพี่กระเป๋าตังใบยาวค่ะ ใส่ได้จนถึงไซส์7นิ้วครึ่ง8นิ้วนะคะ8นิ้วครึ่งก็ใส่ได้นะคะ ความยาวของกระเป๋าตังที่กัญญาใส่ให้ดูตรงนี้คือ 7.5 นะคะ 7.5 นิ้ว ด้านหลังกระเป๋าค่ะคุณพี่สำหรับตัวนี้จะมีอีกหนึ่งช่องซิปใหญ่ๆ ช่องซิปใหญ่ๆ ด้านหลังกระเป๋าตัวนี้สามารถใส่โทรศัพท์มือถือค่ะ ความสูง 6 นิ้วครึ่ง iPhone ตระกูล Pro Plus Max สามารถใส่ได้ทั้งหมดเลยนะคะ คุณพี่สำหรับตัวนี้ ราคาป้ายเต็มสำหรับรุ่นนี้ค่ะอยู่ที่ 4,000 บาทนะคะ ราคา CF คือ 2,690 บาทค่ะคุณพี่ 2690 สายสะพายปรับสั้นยาวแบบตัวเลื่อนค่ะ จะปรับสั้นยาวแค่ไหนก็ได้ตามใจต้องการเลยสำหรับสีพร้อมส่งค่ะ สีที่กัญญาใช้ present นะคะ คือสีม่วงเนาะสีที่ 2 ค่ะคุณพี่คือสีแดงค่ะ แล้วก็สีที่ 3 ค่ะคุณพี่คือสีมิลาโนค่ะนะ